ไม่มันพอจะมีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญแบบ
นิดเดียวเอาใหม่
ถึงขั้น
ไอ้นมอยู่ไหนไอ้มาโคอยู่ไหนนะ
ข้างล่างข้างล่างลงมาข้างล่าง
มึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ ใครกินข้าวอยู่ขออภัยนะครับแต่ขอพูดนิดนึง ใครเก่งถึงขั้นที่แบบว่า มันจะมีเหนียวเหนียวเลยอะที่คอหนืดหนืดแล้วกลืนน้ำลายแม่งก็ไม่ลงอะ มึงสามารถเอามันออกมาได้ปะ ใครทำออกมาได้แอลดิ แบบหนืดหนืดเลยนะ หนืดหนืดเลยนะแบบเหนียวเหนียวเลยนะ
เฮ้ย เจ๋ง
ไอ้เหี้ย จริงด
หมดิแล้วจะมีได้ไง
ทำไงวะ สอนขากนะไม่ต้องอ้าปากหายใจเข้าทางปากแล้วจะบอกพร้อมกัน เนี่ยมันหายใจไม่ออกข้างเนี่ย เนี่ย มันก็ไม่มีอ่ะ ทำไงอ่ะ เนี่ย อ่ะ ทำไม่เป็นอ่ะ อ้าทำไมอ้าวแล้วไม่อ้ากูจะหายใจทางปากได้ยังไง น้องกายมึงต้องหาแปลกๆเมื่อวานหายใจทางปากจมูกพร้อมกัน แล้วกูไม่อ้ากูจะหายใจไปยังไงอ่ะ ขอคนที่อธิบายเป็นคำพิมพ์อ่ะ ให้ดีที่สุดหน่อยดิแบบเข้าใจง่ายสุดๆแบบสามารถทำตามและเกิดผลนะมึงทำได้ไหม
กระเป๋า803ครับ
แล้วเวลาหายใจอ่ะมันเหมือนมีฟองมันเหมือนมีผังผืดอ่ะมากั้นการหายใจออกหายใจเข้าเราไว้อ่ะมึงสามารถเคลียร์จมูกนี่ได้ไหม แอลดิแล้วมึงทำได้อ่ะแบบหายใจอยู่ปุ๊บมันเหมือนมีผังผืดมากันไม่ให้เอามันออก ลมหายใจมันเข้าอย่างเงี้ย มึงทำได้ไหม
ขอบคุณครับ
ไม่เชื่อ อันนี้มันแปลกไปว่ามึงเก่งเกินไปละ มันไม่มีทางทำได้อะพี่จำได้ว่ายายพี่ทำนะแต่ยายพี่ขากไม่ได้แบบไม่สามารถเคลียร์ได้จริงๆอ่ะ ใช้เหล็กเผาไฟให้แดงแล้วสวนพ่อมึง <laughs> ไอ้เฮียนี่ หายใจออกในน้ำให้ขัน ใช้ขันเคลียร์จมูกง่าย ตอนนี้ดิ ไม่เอาอ่ะถ้าสอนไม่เอาอ่ะสอนต้องมาได้ยินคนอื่นขาดกูก็ทำกูก็ไม่บันเทิงจิตบันเทิงใจกูไม่ชอบเวลาใครมาทำให้ดูกูจะอ้วกไอ้เหี้ย กูเลยให้มึงพิมพ์นี่ไง กูได้ยินไม่ได้อ่ะใครขาดเสลดอ่ะ กูแบบ ไอ้เหี้ย กูไม่ได้กระแดะนะแต่กูแบบ มันแบบ เอาอารมณ์แบบกลเหรอ ไม่มีอ่ะมันไม่มีเสลดเลยอ่ะ แล้วกูจะไปหาน้ำอุ่นที่ไหนเลยไอ้สัส เฮีย ไอ้เฮียนี่ให้หาน้ำอุ่น กูบอกให้มึงพี่กั้นหายใจครับอ่ะ กั้นหายใจ อึ แล้วหายใจเข้าแรงๆถ้าติดตรงจมูกให้หายใจเข้าเร็วสุดเลยครับทำจังหวะอ่ะ พี่กั้นหายใจ หายใจแรง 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 แล้วไงต่อ เวลาแปรงฟันเคยทำไม่เคยขากเสลดเลยไม่เคยขากได้มาก่อนเลยในชีวิตมันจะมีอยู่แค่บางจังหวะที่แม่งแบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันอยู่ในคอแล้วเราก็ขากมันก็มามึงเข้าใจปะคือกูไม่ได้ตั้งใจอ่ะคือมันมาเองอ่ะกูรู้ละ อยู่ที่ปากเราก็ไปบ้วนทิ้งอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่สามารถที่จะแบบ เนี่ยมันอยู่อย่างเงี้ย เรากลืนน้ำลายลงไปเรารู้ว่ามันอยู่ตรงคอเนี่ยแต่เราเอามันออกมาไม่ได้อ่ะ ตอนแปรงลิ้นไม่ออกหรือไม่นะ ไม่นะ คือบางคนต้องมึงเหมือนคนแก่คนเฒ่ากันเลยอ่ะ คนแก่คนเฒ่านี่คือต้องแปรงลิ้นจนกว่าจะอ้วกแตกนะต้องเป็น ขาทุยเนี่ยพี่ไม่เคยแปรงลิ้นอย่างนั้นเลยนะ ง่ายสุดกินน้ำเปล่าช่วยอย่าเพิ่งกลืนน้ำเงยหน้าขึ้นนิดนึงแล้วกลั้วคอให้เสมหะหลุดมากับน้ำแล้วก้มหน้าถุยออกฮะ ไม่มีเลย ไม่มีเสมหะเลย มันไม่มีเสมหะไงไอ้เหี้ย โอ้ยากจังวะไอ้เหี้ยอยากขัดเสลดเป็นว่ะ ทรมานมากเลยตอนเป็นหวัดเนี่ยหายใจก็ไม่ออกหางผืดก็ติดอ่ะ มาใต้ครับเป็นคนเคยไปแล้วใต้ มันก็เป็นน้ำลายอ่ะมันไม่ใช่เสมหะวะ เสมหะมันต้องเป็นสีเขียวๆไม่ใช่หรอวะ <laughs> โอ้ยเหี้ยเหนื่อยวะ กดจุดจมูกโล่งเคยทำนะครับกดบริเวณนี้ใช่ไหมแล้วก็ป้ายนี้ป้ายนี้ป้ายนี้ทำบ่อยๆแล้ว ไม่ค่อย เอามือ ต้องเอามือข้างไม่ถนัดนิ้วชี้แย่ตูด
ทำตามนะครับ
ส่วนมืออีกข้างหนึ่งล้วงคอครับได้แน่นอนมึงก็ทำนี้
โดเนทมา 10 บาท พี่ออกเสียงคำว่าคือยาวๆเติมรอเรือเข้าไปด้วย
คือ
คือ ไปยาวๆ แล้วก็อ้าปากแบบกระทันหันพร้อมออกเสียงครอกดังๆ
ไม่ได้วะ พี่ดีครับผมเคยดูพี่ชับซับเยอะตอนนี้ มาหาแล้วนะครับผมโดนรถชนขาหักเสลกโอ้ย แล้วปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับน้องชาย ปลอดภัยแล้วใช่ไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยมึงขากกันเป็นได้ยังไงวะกูว่ามึงผิดมนุษย์กันแล้วเว้ย กูบอกให้มึงไม่ใช่คนปกติละ มึงขากได้ยังไงวะ กำลังฝึกเดินครับคิดถึงพี่ตีมากโห ขอน้องปลอดภัยนะครับน้องชายไม่พีซิสนะครับ ฝึกเดินสู้ๆนะ กายภาพบำบัด อดทนไว้เดี๋ยวก็ใช้ชีวิตปกติแล้ว ลูกผม3 ขวบเองทำเป็นเลยก็เฮียละ พี่ว่ามันทำกันไม่ได้เว้ย พี่กล้าพูดเลยนะ
ได้อยู่แหละ
ไอ้จังหวะที่แม่งหนืดๆอ่ะอยู่ที่คออ่ะ แล้ว บล็อกออกมา
ส่วนวันนี้พี่ไม่เล่นนะพี่ตี
บล็อกมันออกมาไม่ได้อ่ะ ฮะเล่นอะไร ไม่ได้เล่น
วันนี้มีคนเล่นด้วยไหมนี่
ไม่เล่น
โอเค
รอพี่เอสอะ มันได้เล่นหรอก
งอมเฉย
พี่เจ้าหง
ว่า
ทำไมกูตัวกูซ้อนกันวะ
ลงด่านมังกรหน่อยพี่
ได้
พี่ก็พี่จอยผมมาเลย
ไอ้คันนี้รถใครอะแม็กอะ
จอยซะผม
รถ เวนครับเวนกับจอง
อ๋อโห
รัสเซลครับ
ฮะ อี เหี้ย สูดลมหายใจเข้าทางจมูกช้าๆให้ท้องป่อง มา ฮะ อ้าปากกว้างแล้วพ่นลมหายใจออกทางปากแรงๆนึกภาพว่าเรากำลัง พ่นลมใส่กระจกให้เป็นฝ้าออกเสียงว่าฮ่า ทำซ้ำติดกัน 2-3 ครั้งเสมหะจะเลื่อนมาที่จอที่คอกับแอมเบาๆเสมหะจะหลุดออกมาครับโอเค น้ำร้อนเดือดๆแล้วกินเดือดๆโอ้โหไอ้เหี้ยมันก็เดือดอะดิ พี่ทำได้จริงๆ <laughs> กูโกหกมั้ง เรื่องแบบเนี้ยกูโกหก กูตอแหลมึงเองอะกูทำเป็นเออ ไอ้เหี้ยเซ็งที่หมายอยากทำเป็นว่ะมันเป็น skill ที่กูอยากทำเป็นมากๆเลยนะเว้ย มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยว่ะ <laughs> โอ้โหเปิดดิส ไม่เอาบอกว่า อะไรบอกว่าให้คนอื่นพิมพ์อะพิมพ์ได้อย่างเดียว แต่ถ้าให้กูมา
มันสามารถสวมทับกับรองเท้าและสามารถใส่
มาวินปรมาจารย์ขากสเลดมือหนึ่งในสมุทรสาคร โดเนตมา10 บาท มาผมสอนเองง่ายๆ
อ่ะ
พี่เกรงคอแล้วอ้าปากค้างไว้นะ
มา
อ้าไว้ก่อน
อ่ะ
ขากทุยกูพ่นใส่คอซะ ไม่เป็นไรพี่ตีก็ค่อยๆฝึกไปนะ พ่อกัปตันอเมริกาไม่ฉลาด เพราะโง่ได้โล่ไงไอสัตว์555
ห้าพ่อห้าแม่มึงอะ ชาติหมา
หมอจักโดเนตมา10 บาท มันมีวิธีอยู่พี่เงยคอขึ้นอ้าปากก
อ่ะ
ว้างๆ
อ่า
กลั้นหายใจแล้วเอาเชือกมัดคอโดดลงจากโต๊ะตายตายซะโง่ แค่นี้ทำไม่เป็น
กวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมา
เหมือนกูบอกให้มึงอ่ะมึงทุกคนในแชทอ่ะ ไปเปลี่ยนยางล้อรถถังอ่ะพวกมึงทำกันเป็นไหม ฮะ และกูทำเป็นคนเดียวอ่ะและกูบอกว่าไม่ง่ายสัสสัสอ่ะ ไม่ง่ายเหี้ยพวกมึงไม่โง่ทำกันไม่เป็นนั่นแหละความรู้สึกเดียวกันไอ้เหี้ย เข้าใจไหม กูทำไม่เป็น อันนี้คืออะไรอ่ะแป๊บนึงนะ วิธีฝึก Start and Stop Technique 1. เริ่มช่วยตัวเองหรือชักว่าวนั่นแหละโดยใช้ มือกำให้แน่นพอดีด สบายสบายลูดจากปลายอวัยวะเพศไปที่ฐานด้วยมือ 2. เลื่อนมือขึ้นลงอย่าคิดถึงการหลั่งหรืออย่ากดดันตัวเองพยายามทำให้นานขึ้นเพียงแค่สังเกตความรู้สึกทางกายในอวัยวะเพศชายของคุณขณะที่คุณกำลังลูดมันขึ้นลงขึ้นลง 3เมื่อคุณเข้าใกล้การหลั่ง ให้สังเกตความรู้สึกทางกายภาพ ในร่างกายของคุณว่าความรู้สึกใกล้จะเสร็จหรือน้ำแตก มันเกิดความรู้สึกค่อยๆมากขึ้นทีละน้อยทีละน้อยหรือเร็วปรูดจนถึงจุดที่มีการหลั่งหรือไม่ 4. หยุดการช่วยตัวเองทันที ผมรู้ว่ามันทรมานมากเพราะยังไงมันก็อยากจะเสร็จแต่อย่าลืมครับ ว่าเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการฝึกไม่ให้แตกเร็ว 5. เมื่อคุณคุ้นเคยความ รู้สึกใกล้เสร็จเหล่านี้แล้วคุณจะเริ่มสังเกตเห็นและบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะถึงจุด ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อยังสามารถหยุดการหลั่งได้เพื่อให้บอกความ รู้ถึง ความซีดที่หัวจู่ ได้ชัดเจน ให้ลองชักต่อลุดขึ้นลุดลงจน รู้สึกว่าใกล้เสียเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ฮะ ส่งเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ไอควาไอโดเนตมา10 บาท
มึงสิควาย
ไอควาไอ
มึงสิควาย พี่ไม่ค่อยถนัดภาษาอังกฤษเว้ยเอาตรงๆนะ ถ้าให้พูดอะนะ